สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้ในวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูหมิวกันนะคะ วันนี้ครูหมิวจะสอนเด็กๆในเรื่องรูปร่างรูปทรงกันนะคะอ่ารูปร่างรูปทรงที่เด็กๆคุ้นเคยใช่ไหมคะลูกที่เด็กๆได้เรียนผ่านมาใช่ไหมคะ ก็จะมีรูปร่างอะไรบ้างเอ่ยรูปทรงอะไรบ้างคะ อ่าวงกลมใช่ไหมคะ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะอ่าเด็กๆรู้รายละเอียดเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงเหล่านี้ดีหรือยังคะ อ่าถ้า วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงที่คุณครูได้กล่าวมานี้นะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงพร้อมกันได้เลยค่ะ
รูปทรงต่างๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่หนูนิดจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับรูปทรงต่างๆกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ ที่เด็กๆเห็นเราเรียกว่ารูปทรงนั่นเองค่ะ มีทั้งรูปทรงวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส และ สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ ตอนนี้เด็กๆได้รู้จักรูปทรงต่างๆกันแล้วนะคะ และตอนนี้โรงเรียนของพี่หนูนิดก็เลิกแล้ว พี่หนูนิดกำลังจะกลับบ้านค่ะ เด็กๆมาช่วยกันดูสิคะ ว่าระหว่างทางกลับบ้านของพี่หนูนิด มี อะไรบ้างนะที่เป็นรูปทรงกลม ใช่แล้วค่ะ พระอาทิตย์นั่นเองค่ะเด็กๆ ว้าว ยังมีลูกบอลด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นรถที่วิ่งผ่านไปไหมคะ ล้อรถมีลักษณะเป็นทรงกลมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะกลับบ้าน พี่หนูนิดหิวจังเลย แวะไปหาอะไรอร่อยๆทานดีกว่า แต่ก่อนซื้อของกิน เด็กๆช่วยพี่หนูนิดตามหาสิ่งของที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมได้ไหมคะ ว้าว เจอแล้วค่ะเด็กๆ พิซซ่านั่นเองค่ะ และมีไอศครีมด้วยนะคะ ตรงโคนเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ตอนนี้พี่หนูนิดได้ของกินอร่อยๆแล้ว เรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ว้าว พี่หนูนิดถึงบ้านแล้วค่ะ ก่อนจะเข้าบ้าน พี่หนูนิดอยากรู้จังเลยว่า เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะที่เป็นสามเหลี่ยม เด็กๆช่วยพี่หนูนิดหาได้ไหมคะ อ๋อ หลังคาบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ เราเข้าบ้านของพี่หนูนิดกันเลยนะคะเด็กๆ ตอนนี้พี่หนูนิดอยู่ในบ้านแล้วค่ะ เอ๊ะ พี่หนูนิดอยากจะรู้ว่า ในบ้านพี่หนูนิดมีสิ่งของอะไรบ้างนะที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เด็กๆช่วยพี่หนูนิดหาได้ไหมคะ อ๋อ มีสมุดนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีอะไรอีกนะ อ๋อ มีกล่องของขวัญนั่นเองค่ะ ยังมีอีกไหมคะเด็กๆ ทีวีนั่นเองค่ะเด็กๆ ตอนนี้พี่หนูนิดรู้สึกว่าหิวน้ำจังเลย เราไปหาน้ำกินที่ห้องครัวกันดีกว่าค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูได้ไหมคะ ที่ห้องครัวของพี่หนูนิด มีสิ่งของอะไรบ้างนะที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ๋อ ตู้เย็นนั่นเองค่ะเด็กๆ ตอนนี้พี่หนูนิดดื่มน้ำเสร็จแล้ว พี่หนูนิดรู้สึกว่าง่วงนอนจังเลย เดี๋ยวเราไปอาบน้ำนอนกันดีกว่านะคะเด็กๆ ไปที่ห้องนอนของพี่หนูนิดกันเลย ตอนนี้พี่หนูนิดก็อยู่ในห้องนอนแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆ ลองสังเกตดูซิว่าในห้องนอนของพี่หนูนิดมีสิ่งของอะไรบ้างนะที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตู้เสื้อผ้าของพี่หนูนิดนั่นเองค่ะ ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีอะไรอีกหรือเปล่านะ ว้าว มีหน้าต่างนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ สามารถมองสิ่งของต่างๆรอบตัว แล้วลองสังเกตดูนะคะ ว่าสิ่งของต่างๆที่เด็กๆมองเป็นรูปทรงอะไร ก่อนที่พี่หนูนิดจะไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอน เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆสิ่งของต่างๆรอบตัวที่มีลักษณะเป็นทรงกลม นาฬิกา พระอาทิตย์ ลูกบอล ส้ม สิ่งของต่างๆที่มีลักษณะเป็นทรงสามเหลี่ยม แซนด์วิช แตงโม ไอศครีม พิซซ่า สิ่งของต่างๆที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ลูกเต๋า สมุด ทีวี กล่อง สิ่งของต่างๆที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตู้เสื้อผ้า โต๊ะ เตียงนอน ตู้เย็น ตอนนี้เด็กๆได้เข้าใจถึงรูปทรงต่างๆ และยังได้ค้นหาสิ่งของรอบตัวที่มีรูปทรงต่างๆ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ